สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องเซตนะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้อที่ แปด เป็นเรื่องของการแรงเงาแผนภาพ โอเค แล้วก็นะคะในข้อที่ แปด นี้ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ข้อย่อยด้วยกันนะคะ ก็มีความยากพอสมควร โอเค เรามาดูข้อย่อยที่ หนึ่ง กันเลย A union กับ A ลบ B นะคะคำว่า union นะคะ union ก็แปลว่าเอาหมดนะคะ ก็เอาพื้นที่ เอาส่วนที่เป็นเซต A นะคะ มารวมกันกับส่วนที่เป็น A ลบ B นะคะ ทีนี้แต่ละส่วนมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะนั้นเพื่อความสะดวกในการสอนในการสื่อสารกับนักเรียนนะคะ ครูก็จะตั้งชื่อ อ่า ตั้งชื่อชิ้นส่วนไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นส่วนด้วยกันถ้าเป็นเซต A นะคะ ตัวตั้งเนี่ยมันคือเซต A เซต A นั้นนะคะ ก็จะมีหมายเลข หนึ่ง สอง สี่ ห้า แล้วก็มารวมกับ A union B นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ A ลบ B A ลบ B แปลว่าอะไร อ่า เผื่อใครลืมนะคะ เผื่อใครลืม เพราะฉะนั้นเราก็เขียนไว้ว่านะคะ เอา A ไม่เอา B ก็จะได้แก่หมายเลขหนึ่งกับสี่นะคะ หนึ่งกับสี่ โอเค แล้วคำว่า union ก็แปลว่าเอาหมดนะคะ ดังนั้นเอาหมดเนี่ยก็ออกมาเป็นหมายเลข หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็ ห้า ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็ได้แก่พื้นที่ส่วนนี้นะคะ นักเรียนแรงเงาได้เลย มันก็จะเป็นส่วนเต็มของวงกลม A เลยนะคะ เต็มๆของวงกลม A เลยค่ะดูต่อกันในข้อที่สองนะคะ อ่า ก็จะมีส่วนที่อยู่ในวงเล็บ A prime intersect B นะคะ เมื่อหาได้แล้วก็เอามา intersect กับเซต C นะคะ เอาละทีนี้ A prime intersect B นะคะ เราก็คือมันจะมีค่าเท่ากับ B ลบ A ตรงนี้เราทำมาหลายครั้งนะคะ เราก็มาประยุกต์ใช้สูตรซึ่งตอนแรกที่เราค้นพบเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ A intersect กับ B prime ก็คือ B ลบ A พอมาเป็น B intersect A prime มันก็คือ B ลบ A นะคะ มันก็จะได้คิดได้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้น ส่วน intersect นั้นนะคะ ก็คือเอาส่วนที่ซ้ำกัน เอาละเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อแปลงร่างแล้วตัวนี้ก็คือ b ลบ a ใช่ไหมคะ b ลบ a ก็คือสองส่วนนี้ที่ครูติ๊กไว้นะคะทันไหมเอ่ย นี่คือ b ลบ a นะคะได้สองส่วน จากนั้นสองส่วนนี้นะคะส่วนไหนที่ไปซ้ำกับเซต C นะคะส่วนไหนที่ซ้ำกันกับเซต C ก็คือส่วนที่อยู่ข้างล่างถูกไหมคะโอเค เพราะฉะนั้นเรียนก็แรเงาส่วนนี้ได้เลย ก็เรียบร้อยค่ะ และในขั้นตอนแรกเราหาตัวในวงเล็บก่อนนะคะจากนั้นก็ดูว่าซ้ำกับเซต C ที่ตรงไหนนะคะส่วนนั้นก็จะเป็นคำตอบก็เรียบร้อยค่ะ ข้อที่สาม เราก็จะเห็นว่านะคะมันมี complement อยู่ตรงนี้นะก็จะอ่านว่า complement ของ A ลบ B แล้วก็ intersect กับ C เอ่อข้อนี้นะคะมีความซับซ้อนเดี๋ยวจะต้องเขียนตัวเลขกำกับไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าส่วนนอกก็เป็นพื้นที่หมายเลขแปด A ลบ B คืออะไร เอา A ไม่เอา B นะคะมันคือหนึ่งกับสี่แล้วเมื่อเราใส่ complement เข้าไปปุ๊บนะคะแปลว่าไม่เอาหนึ่งกับสี่เพราะฉะนั้นนะคะมันจะออกมาเป็นสอง เยอะเลยค่ะสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดโอเคไหม นับดูก่อนที่ถูกหรือเปล่า ถูกต้องแล้วเนาะ จากนั้นนะคะหมายเลขต่างๆเหล่านี้ ก็ดูว่านะคะตรงไหนที่มันซ้ำกับเซต C ซ้ำกับเซต C มีอะไรบ้าง มีห้ามีหก แล้วก็มีเจ็ด มีห้ามีหก แล้วก็มีเจ็ดอ่าโอเคค่ะก็คิดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็แรงเงาได้เลย ห้า หก เจ็ด อ่าเราก็นำตัวเลขเหล่านี้นะคะมาเขียนในการเรียกชื่อนะคะเพราะว่าแต่ละส่วนที่มาซ้อนทับกันมันมีหลายส่วนมันก็เหมือนกับจิ๊กซอว์นะคะและการสื่อสารกับครูกับนักเรียนก็จะได้เกิดความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นพื้นที่ส่วนไหน โอเคนะคะ จากนั้นไปดูต่อข้อที่สี่ A union นะคะ union แปลว่าเอาหมดนะเอามารวมกัน ในวงเล็บนี้ก็คือ C prime ลบ B C prime ลบ B เอาละมีความซับซ้อนเพราะฉะนั้นเขียนชื่อแต่ละชิ้นส่วนไว้ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อช่วยในการหาคำตอบ ในส่วนแรกเป็น A นะคะ A เราก็ดูออกว่าเต็มเต็มวง A เนี่ย มันก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ ห้า ดังนั้นปัญหาของเราก็คือตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ ดังนั้นเราก็เอามาเขียนให้มันชัดเจน C prime C prime แปลว่าไม่เอา C ถ้าไม่เอาเซต C เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แปด โอเคไหม หนึ่ง สอง สาม แปด นะคะ เหล่านี้คือไม่ใช่ C พอไม่ใช่ C เออ จากนั้นทำไง อันนี้เขาบอกว่าลบ ลบส่วนที่เป็น B ออกไป นักเรียนก็ดูซิว่าหมายเลขอะไรที่มันเป็นของ B หมายเลขอะไรเป็นของ B สอง สาม ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น C prime คือ หนึ่ง กับ แปด จากนั้น เออ เราก็เอามาเขียนไว้ก่อน หนึ่ง กับ แปด จากนั้นมายูเนียนกันนะคะ มายูเนียนกัน ก็ออกมาเป็นหมายเลข หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด โอเค ขอเช็คคำตอบนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด โอเค ถูกต้อง แรงเงาได้เลย พื้นที่รอบนอกก็เอานะคะ เพราะว่าเป็นหมายเลข แปด หนึ่ง สอง แล้วก็ สี่ ห้า เออ แสดงว่าเซต A นี่มันไปทั้งวงนะคะ แล้วก็แรงเงาในส่วนรอบนอก โอเค นี่เลยนะคะ ส่วนที่เราไม่ได้แรงเงาก็คือหมายเลข สาม หก แล้วก็ เจ็ด ค่ะ ข้อที่ ห้า A intersect กับ B prime แล้ว union กับ C จำได้ไหมว่า A intersect กับ B prime คืออะไร มันคือ A ลบ B ค่ะ ถ้าเรารู้ A ลบ B เราก็มา union กับ C แค่นั้นก็จบแล้วนะคะ A ลบ B เนี่ยก็คือ สอง ส่วนนี้นะคะ เอาแต่ A ไม่เอา B นะตรงไหนมันง่ายๆนะคะ เราก็มองดูติ๊กเอาก็ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนที่ติ๊กทั้งสองอันนี้นะคะ เราก็เอามารวมกับเซต C ส่วนที่เป็นเซต C ก็นี่เลย อันนี้ สี่ ส่วนนี้นะคะคือ C ยูเนียนแปลว่าเอาหมดนะคะ เอาหมดนี่ก็ง่ายมาก ก็ตรงไหนติ๊กไว้นักเรียนก็แรงเงาทั้งหมด ส่วนนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ โอเค ตรงนี้จะง่ายนะคะ ถ้าเป็นการ union อ่า มันจะง่าย มันเอาหมด โอเค เรียบร้อย ต่อไปดูข้อที่หก อืม A prime ไม่เอา A แล้วก็มา intersect กับ C prime intersect B โอเค ตรงนี้นะก็ดีมากเลยนะคะ มันมาอีกแล้ว ซึ่งถ้าเราเข้าใจสูตรเนี่ย เราก็คิดแค่ชั้นเดียวก็ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องคิดหลายชั้น เพราะว่าตัวเนี้ยมันคือ B ลบสี่ ใช่หรือเปล่า B ลบสี่ ถ้าเราจะติ๊กนะ จากพื้นที่ B เนี่ยมันมีกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ส่วนใช่ไหม แล้วเราก็เอาตรงที่เป็น C ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็น B ลบ C ก็คือสองส่วนที่ติ๊กไว้นี้นะคะ มีสองส่วน B ลบ C จากนั้นนะคะเราก็เอาไป intersect กับ A prime A prime นั้นแปลว่าไม่เอา A ไม่เอา A ก็คือไม่ใช่ A นะคะ นักเรียนดูสองส่วนที่เราติ๊กไว้ สองส่วนที่เราติ๊กไว้นะคะ ตรงไหนที่มันไม่ใช่ A ตรงไหนที่ไม่ใช่ A เดี๋ยวตั้งชื่อให้เรียก หนึ่ง กับ สอง นะคะ ตรงไหนไม่ใช่ A เราก็จะเห็นว่าหมายเลขสองเนี่ยมันอยู่ในเซต A ใช่ไหม เราก็ไม่เอานะคะ เราจะต้องเอาหมายเลขหนึ่ง เออ ต้องเอาหมายเลขหนึ่ง วิเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ ก็พบว่าเบอร์หนึ่งนี่แหละนะคะ เป็นคำตอบ นี่คือส่วนที่นะคะ C prime intersect B เสร็จแล้วไปซ้ำกับที่ไม่ใช่ A ซ้ำกับไม่ใช่ A นะคะ ก็ตอบพื้นที่ในส่วนซีกขวานี้อย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่เจ็ด เซต A union อันนี้จะง่ายนะคะ A เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอามา union กับส่วนที่เป็นวงกลม A ทั้งหมดนะคะ เวลาแรงเงาเนี่ย ส่วนที่เป็น A ต้องเอาหมดเลย เพราะเราต้อง union A เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคิดในส่วนนี้นะคะ ซึ่ง เออ ใส่ความซับซ้อนไว้พอสมควรนะ เห็น complement เยอะ แต่ว่าตรงนี้มันสบายใจนะคะ มันสบายใจเพราะเราเขียนสูตรไว้แล้วไง ซึ่งมันแปลว่า b ลบสี่นะคะ b ลบสี่เสร็จแล้วเจอ complement เข้าไปแบบนี้เนาะ เรามาหา อ่ะ เพื่อการสื่อสารกับนักเรียนนะคะ จะได้มองเห็นภาพเข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นครูก็ใส่ตัวเลขไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนให้ดู ขั้นแรกนะคะ B ลบ C เนี่ยคือหมายเลขอะไรนะคะ เอาแต่ B ไม่เอา C B เนี่ยคือเต็มเต็มวงนะคะ แล้วเราก็หักส่วนที่อยู่ใน C ออกไป เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือสองส่วนนี้ก็คือหมายเลขสองกับสามนะคะ จากนั้นทำไงมันก็เจอ complement เข้าไปนะคะ เจอ complement ก็แปลว่าไม่เอาสอง สาม เพราะฉะนั้นก็เยอะแยะมากมายเลยทีนี้นะคะ ไม่เอาสอง สาม ไม่เอาสอง สาม หนึ่ง อ่า เขียนหน่อย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ ได้แล้วนะคะ ทีนี้ต้อง union กับ A เรา อ่า ส่วนที่เป็น A เนี่ยมันแรงเงาหมดอยู่แล้ว แล้วทีนี้ส่วนที่จะต้องแรงเงาอีก ต้องแรงเงาอีก ใครล่ะ หนึ่ง เอาไปแล้ว สี่แรงเงาแล้ว ห้าแรงเงาแล้ว ต่อไปต้องแรงเงา หก เจ็ด แปด สรุปว่าเหลือหมายเลขอะไร สรุปว่าเหลือหมายเลขสามไว้นะคะ อ่า แรงเงา หก เจ็ด แปด เข้าไป หก เจ็ด อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็แปดคือรอบนอก โอเคนะคะ อันไหนที่มันเป็นวงเล็บเนี่ย เราก็จะหาผลลัพธ์ไว้ก่อนนะคะ หาผลลัพธ์ไว้ก่อน เสร็จแล้วนอกวงเล็บเนี่ยการ union นะคะ union แปลว่าเอาหมด ส่วนที่เป็นเซต A เราก็เอาหมดนะคะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า จากนั้นตัวที่เหลือเหลืออะไรนะคะ เราก็แรงเงาเพิ่มเข้าไปนะคะ โอเค เอาละนะคะ จบคลิปนี้แล้วก็หวังว่านะคะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะ สำหรับใครที่ปวดหัวกับเรื่องการแรงเงานะคะ ตรงนั้นตรงนี้มันปวดหัวจริงๆนะคะ สำหรับบางคนคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนะคะ ช่วยนักเรียนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ งานนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าในการเสียสละเวลามาทำณจุดนี้นะคะ ถ้านักเรียนชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูได้นะคะ ติดตามคุณครูได้ในช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ